สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
สบายดี
สบายดีสบายดี
จ้า
สบายดีจ้ะป้าลุง
มื้อนี้ก็เปิดคลิปมาเนาะพี่น้องก็เห็นไอ้ตู่กับลุงวงเด้อจ้า <laughs> เฮาสิพากันไปไสก็แม่น้อย
ไปเก็บเห็ด
ไปเบิ่งเฮ็ดนางฟ้าบ่
อันนะ อันยังแม่นนะฟาร์มเห็ดของบ่อต้อม
มีหยังก็เก็บพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งซะก่อน
มีหยังก็เก็บไปเบิ่งซะก่อน
แม่น
มีหยัง
มีหยังก็เอาหมด
มีหยังก็เอาหมดว่ะ
ตู้ว่ามีหยังก็เอาหมด
พากันมาแกงหน่อไม้อยู่สวนเบาตั้มเนาะ
เอาหมดเพิ่นว่า บ่าวต้อม
ต้อม
บ่ต้อม
สาวตู
บ่
ผู้นี้
เอ้
ต้อมส
ต้ม
ยตู่ฝาก
ตู
ผู้นั้นตั้มวะ
ซ่องในก็ลูกฝากซ่องไอ้ตู่เลยลูก
ฝากต้องไอ้ตู่
สัตว์น้องตู้
พ่อวงเนี่ยเด้อจ้า
น้องตู้พอวง
น้องตู่พ่อวงเนาะ
น้องตู่พ่อวง
จะกาเบา บ่าวตั้มกา
ต้อมเบาต้อมการเกษตร
บ่าวต้อมการเกษตรเด้อจ้าพี่น้อง
ไม่จะผูกว่าบ่ถือ ไปพี่น้องไปนำกัน
ไปไปเด็กไป
วันนี้เราก็สิได้ไปเบิ่งเฮ็ด เนาะเพิ่นสิพาไปเลาะไปเบิ่งกันเลยพี่น้องวันนี้
แม่น เอาแล้วไม่เลยตู่ ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ
เพิ่นอยู่ไสนะ
นี่เสือเห็ดแล้วเนาะเราก็ติ่มเป้าไว้นี่เนาะ
เสื้อเฮ็ดเราเด้อ
เสื้อเฮ็ดเก่าลาวแม่นบ่
แต่ว่ามันก็ยังเป็นอยู่นะแม่นะสาว
ฮะ
มันก็ยังสิออกอยู่นะ
มันบ่ออกดอกคันเราบ่หดน้ำบ่เสื้อมันบ่
เพราะว่าหดน้ำมันก็มันเอา
เบิ่งฟาร์มเราพุ่นนะปะ
ต้องไปเบิ่งอยู่ฟาร์ม
ไปเบิ่ง มันฟาร์มเฮ็ดเราพี่น้อง
เห็ดคือสวนเจ้าของได้
ย่างสวนเขาเอง
อ้นกันมาสาวน้อยพี่น้องเอ้ยเห็ดคือสวนนี่นะเห็ดคือสวนเจ้าของนี่
เราไปนั่งแคมมันเลยเลยในห้องมันอากาศก็เล่น
มาฮอด มาฮอด ไปเป็นซับไปเป็นซับจะไม่ป้าน่ะสาวดิวะ
เด้อๆห้องพุ่นเนาะ
เลงอะไรอ่ะ
แค่ฟาร์มเฮ็ดนั่น ไปนี่เหรอ
มาฮอดแล้วกันในไทยเราได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้แล้วยังว่าสวนเจ้าของ
อยากเบิ่ง ฟาร์มเฮ็ดของบ่าวต้อมการเกษตรพี่น้อง
นู่นทำให้เขาพุ่น
ใช้เฮ็ดนะ
ทำให้เช่าเจ็บอยู่นะมันมีแล้วพุ่นมันแย่มันมีทงดอกทงยางหลาย
พาเลาะแน่ บ่เป็นหยังดอก
หัวหน้ามันอายเขาแล้วโอ้มาสวนบอกนี่บ่อนามัยดีเลย
ทำ
สบายดีพี่น้อง วันนี้พาแม่น้อยเพิ่นมาเลาะ
หมูน้อยกระแพงเนาะ
อื้อหมูน้อย
อันนั้นบ่โตละ 1,100นะ
เพิ่นเลี้ยงหมู
โอ้มันยังน้อยอันนี้นักใน
โตละ1,100ไงกูนี่บ่
แม่เด้อพี่น้องเด้ออันนั้นของฟาร์มหมูเพิ่น
แม่น
มันรุดไปนี่แหละแม่ลูกอ่อนเนาะ
หมูแม่นหมูอ่อนอยากลุกเนาะ
จะเบิ่งมือแม่มันพกกินไป
เอาได้ก็จะเราเก็บไปแล้วเราเก็บไปขายแหละ
ไปขายแล้วพี่น้อง
มาสำรวจก็ได้ความเฮ็ดเฮานี่พี่น้อง
ทางนี้อยู่มันตัวมันน้อยเข้าไปเบิ่ง
เขาเบิ่งเด้อน้อง
เดี๋ยวตัวมันกำลังสิออกก็มี สอบเก็บไป4-5 โล
ตัวนี้บ่
โลโลก็ได้
โล
มันได้ราคาดี
เออแล้วนี่เนาะ
10,000นี่แหละหมื่นก็ซ้ำนี้แหละ
เออ โอ้ก็ดีแล้ว
มื้ออื่นนี่ก็ได้แล้วมัน
เฮ็ดนี่มันออกเนี่ยนะ
อะไรหยัดหยัดหยัดเองบ่เนี่ย
อันยังเลยอันนี้อยู่ในนี่ค่ะหุ่นบ่
เสื้อเฮ็ด
เสื้อเห็ด ด้นบ่มันจึงอันนั้น
เดี๋ยวนี้กำลังเกิดออกมา
มันออกคู่มือนะนางนัด
เดี๋ยวนี้ นี่
เรื่องออกคู่มือแต่ว่าเขามันนั่นมันออกเลย
เดี๋ยวนำฮักมันกำลังสิออกเดือนัดนี่
ไฟ
นี่
นี่
เดี๋ยวนัดตัวนี้นี่
จังว่าเขาจังอยากได้แบบว่า
กำลังเกิดกำลังออกเลยนี่ดิ
ไปให้มี ไปทางนะสั่น
เห็นมันทางแขกมา
ขักขนาดเลย
ไปนัดนี่
ที่ท่านยืมอะไรมานำ
ไปนัด
แป๊บนึงแป๊บนึง
จ้าเด็กกำลังออกเนาะ
ว่านเห็น
เห็ด
เดี๋ยวตัวเด็กอะ
ไปตั้งแต่อัน
นี่
หมูคือว่าลูกหมูเออ
ตัวใหญ่ตัวกำลัง
สองมือแล้วนะ
กำลังออก
นั่นเต้าอัน
เรียบ
นี่ก็โตใหญ่ๆเดียว
แต่เอามาคือเขาเสียเงินฮะบอก
กำลังเกิดพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็ดไปแกงบ่ได้ซ้ำ
เขาเสียให้บ่เราส่งไปซ้ำเนี่ยเรา
บ่ได้ซ้ำนะ
เพิ่นเป็ดไปขายแล้วเมื่อเช้านี่
โอ้ หมูเราอยู่ในโลกมา อันนี้เป็นเรื่องคนเนาะนี่เนาะอ้าผักอะไรเนาะ อันนี้ก็ไม่เป็นเรื่องคนเนาะต้องเหมือนกันเนาะ
เฮ็ดปวกบ่ออกบ่แถวนี้
อ้าดินเนี่ยนะผักอะไรเนาะ
บ่เฮ็ดปวกบ่ออกบ่แถวนี้
ออกคือกันมือตอนนั้นเก็บอันนี้โพน
บ่เบ้าอะไรนี่
ออก
ก็ว่าอยู่
เจ้าคือบ่โทรหาข่อยข่อยสิมาถ่ายคลิปเฮ็ดเอา
โอ้ ละเอียดสำหรับมัน
ละเอียด
บ่ฮู้นี่แหละ
อะไรกัน
ถามไก่เพิ่น
เจ้าว่า เพื่อนหมูเจ้าบ่นะคะเอาเลยที่เห็ดเพื่อนไหนผักแต่นะ
แบ้เจ๊เอ้ย
ผักแม่ก็ เพื่อนไอ้หมูอยู่ใช่ดอก มีบันไดขึ้น
ผักอันนี้มีแบ่มีงัว
เนาะผักอะไร
มีแบ่มีงัว
แล้ว งัวกะมีอุดมสมบูรณ์น้องตู่ก็มานำได้น่ะ
เป็ดไก่ มีฟาร์มเฮ็ดอีกต้องอุดมสมบูรณ์
นั่นแหละจังได้ก็
มียังแต่ขาดคนอันนั้นพี่น้องขาดคนดูแล
ไก่ตอกบ่ดาวเพิ่นเอามาฝากแล้วเดี๋ยว
ป้า ไก่อะไร หมูน้อยแล้วนะไก่แล้วนะ
เป็นตาแพงอันนี้เนาะหมูน้อยแล้วเนาะ
หมูน้อยจะแพงเนาะ
พูดเข้าไปถ่ายใกล้ๆได้ยัง ตระ
แบะก็มีหมูก็มีไก่ป้า
งัวกับมีในคอกงัวนะฮะ
อันนี้คอกงัวอันนี้คอกไก่
อันนี้คอกหมูคอกไก่เนาะ อันนั้นคอกแบ่พี่น้องเลย หลายคอกเลยพี่น้องเพิ่นนะ
บริหารสิปล่อยแบ่เลยมาเบิ่ง
ลายคอกเลยพี่น้อง
โอ้โห
บรรณาการเลี้ยง
อันนั้นก็เฮ็ดแต่กับปลูกเฮ็ด
เฮ็ดปลูกเฮ็ด
เพิ่นสิปล่อยแบะแหละ
เอาฮอดเวลาแล้วนี่ปล่อยแบ่ฮอดเวลาปล่อยป้าหมู
หมู
ผักเนาะ
เอาเป็ดมันใช่ยัง
อืม
มาพี่น้องมาปล่อยแบ่พี่น้อง ปล่อยแบ่ก็ปล่อยหมูแหละนี่
แบะออกมาแล้ว
ออกไปแล้ว ยันหมูมันออกมาเลยหรอมันนะ
ยันหมูออกนำเนาะ
อ๋อ
<laughs>
นี่นะ
แล่นนำ หอยแบะเรียบร้อยแล้วค่ะ ผู้หูแม่พี่น้อง
ได้ลูกมัน มันจะง่ายมันจับไปได้
ไม่รู้มา โอ้ย แม่มันให้แม่มันให้
มีตัวน้อยอีกมันเด้
แม่มันให้แม่มันให้แม่มันบ่ให้จับลูกมันนะ
โอ้ มันห่วงเด้ห่วงลูกเด้
มันห่วงลูกมันเด็ก
ตกใจเบิด
ล้างมือก่อน
มีน้ำ
แม่มันให้เนาะ
น้อยๆลูกหลาน
มาส้มหมูมาส้มมันการเกษตรได้พี่น้องเนาะ ว่ากันกินได้กับเมื่อยเนาะ
ตกใจพี่น้อง
แปลกหน้าแปลกตาพี่น้องแปลกหูแปลกตาว่าซั่นซะ มาชมการเกษตรเด้อพี่น้องเด้อ
มาเพื่อนเบาต้อมน้องตู้พอวงพี่น้องเอ้ย
อยู่นี่แหละไม่ต้องออกมา
เรียบร้อยมันบอก
<laughs>
เอาตัวนั้นได้ซะนี่
แล้ว ตัวนั้นก็ปล่อยมันเดี๋ยวมันเข่าเองดอก
ฮะ เออ
หาทางเข่าเอง
เดี๋ยวเพิ่นหาทางเขาเองดอกเนาะ
โอ้มันเข่าทางนั้นเดี๋ยวมันหลุด
เขาเข้าออกอยู่เนาะ
เออ
คือค้างคนละคอกหมูนะ
อะไรฮะ
อย่ามันตีกันบ่
หมูมันยังน้อยหมู
อ่า
น้ำเราก็ไว้ให้หมูเราเด้
ลูกอ่อนเขาปล่อยนะ
ของ
บ่ทันได้พิษใช่นั้นจะได้บัดนี้
หมูเรา
ลืมปิดน้ำแล้วบ่
เด้ ท้องเอามือสอดเข้าไปหมดในท้องเออ
เอามึงดูผู้มือยาวๆ โอ้โห
มอดเอ
<laughs>
ย
ได้ยอดเนาะ
ยากจังเด้เนาะ
ได้ย้อน
ได้ยอดนะนี่แหละ
น้องทอง
ได้ย้อนแล้วน้องท้องนั่น
น้องทองก็ได้
เออมือลอดตาหัวไปปิดน้ำได้เก่งหลายเก่งหลาย
<laughs>
ไปเอากับมันไป หาสู่ก็ลงน้องเลยเนาะ ลูกน้องเลยนะมันค่ำเลย
ไป
จักโมง
ตึกเอา
ไปตึกเอา
มันมีถุง
ว่าซิดเบ็ดเด้จ้ะ
ไก่งวง
ซิดเบ็ดเด้
ไก่ต๊อกบอกคนไทยเขาเอิ้นไก่หยัง
ไปคิดเบ็ดแล้ว
ไก่ง่วง
เฮาย้าน
ไก่งวงบอก
ไก่ตอกตัวน้อยๆตัวจะถ่วงทำอิฐ
ห่านนะเป็นตาย้านมันแล่นซับโลด
หาไอ้ตู่แล้วลุงบ้งเบิ่งว่าน่ะ หมู่ความไหน
โอ้ถือกันบ่
เออ ก้อนไอ้ตู่ได้ อ้าวบ่จักเป็ดบ่จักหมูเนาะเอออุดมสมบูรณ์เลย
ทอง พอนไอตู่
งัวควายเนาะลุงวงผักอะไรลุงวงเอ้ยดินเจ้านี่ หลายได้ดินเราก็
<laughs>
เรานี่โอ้เศรษฐีดินได้ดิ ดินหลายแท้
เล็กๆน้อย
แถวนี้เป็นตาสิออกดอกเนาะ
ๆเบิ่งหมูเลย
ๆเล็กๆน้อยๆ
อันนี้ใช้ซื้อมาใหม่อันนี้บ่
เออตะกี้กันไป สองตัวนี่นะ
ปลาตัวใหญ่แท้
อ๋อเท่าไดดิฮะ
อันนี้ฮะ
10,000พัดว่า
เออต้อง
2,700,000
บ่ฮอด2 ล้านประมาณ6,000ปลาย
เบิ่งเชือกในคอมันได้เด้อตอมเด้อ
สองโตนี่ได
ทำไม
มันก็พอซื้ออยู่ซะ
พอชื่ออยู่
แต่ว่ามันคืออยากปล่อยเนาะ
นี่นะคอมันนี่นะข้อมูลนะ
หมู มันหาก็เอาลูกออกไปกิน
เบิ่งเด้อคอหมูให้มันหัดหลายบ่
มันหัดบาดนะนั่นเนี่ย
มันบาดได้หัดหลายก็เอาซิ มันหัดโพดเนาะเฮาว่า
จะต้องเอาอันท่อได้ลง
มันยังอันนั้น มันยังบ่ลึงบอนบ่แล้วต่อไปเฮาสิตัดออกคือแม่นั่นแหละ
เออ เออ
หมูหาก็เอามาใหม่เด้เฮาบ่กล้าสิว่าตัดแล้วมันไปเลยเฮ็ดจังได
เออแม่นแม่นแม่น
แม่น
ผูกไว้ก่อนให้มันลึงก่อนเกลือจัก2-3 มื้อ
แม่น ให้มันลึงหม่องมันก่อนเออ
ฉัน
ให้มันรู้จักก่อนเนาะให้มันคุ้นก่อนแล้วจังนั้นกัน
คือกินนี่มากันยังคบกัน
ว่า เนี่ยยังว่าแล้ว
จังว่านั่นแหละผูกไว้ปะไว้ก่อนให้มันลึงก่อน
มันบ่ลึง เออ
2-3มื้อให้จังปล่อย
ชมสวนเกษตรบ่ต้อม
มาป้อนผมดูใกล้ตู้ก็ว่า
ไปลงไปน้องปลา
น้องปลาผม
น้องปลาหูไปน้อง
ใหม่ที่เราเห็นเนาะนี่ของปูใหม่ จะหลายอะไรเนาะต้นเนาะ ปลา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 ลอยปลาลอย
คือดี
อันนี้แม่น
พอดีก้อย อันเฮ็ดหยังนี่ลูกวง
เลี้ยงกบ
โอ้เลี้ยงกบอีกแล้วเนาะ ปลาก็มีหน่อไม้ก็มีหยังก็มีครบนี่นี่เราเนี่ย
ขาดแต่ลูกไผ่บ่
ขาดแต่ลูกไผ่ เอาเด้อ ทางนั้นห้องกันเลย ไปคุณนัดนัด
ลงไปตึกปลาพี่น้องเอาเบ็ดมาตึกเนาะ
เอาเบ็ดมาบัดนี้มาเลี้ยง
ลูกกบปะเนี่ย
เลี้ยงนี่
เมืองติงนะเด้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 กบ
กบโอ้เลี้ยงหมดค่ะอยู่นี่ป้าจะเลี้ยง กบจะเลี้ยง แม่เป็ดไก่
จำไว้
ไก่ง่วง ไก่จ๊อก
ห้องห้องให้เป็นตื้น
แล้วสอนเรื่องหายง่ายนะสิได้ลูกก่อน
เออไทยหน้าที่กว่า น้อง
มี
บ่ได้แล้วจ้ะโอ้บ่ได้ตึกกระดูกเนาะ มาต้อมเอากระดูกลองมาขอตึกลองเบิ่ง
นี่บ่
นี่เรียบร้อยเลยมันนี่กะ เกลือหมูเพิ่นพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัท Tks ในเด้อจ้า ฝากช่อง
ฝากช่องบ่อต้อมการเกษตรนี่เด้อพี่น้องเด้อภาษาไทยเด้อพี่น้อง
แล้วก็น้องตู่พ่อวงเด้อจ้า